ไม่สวย เอาไปทำปุ๋ยนะคะ ไอ้พวกเนี้ย ส่วนใบอร่อยๆด้านบนก็จะเอาไว้กินเนี่ย อ่อนๆเลย อืม
สวัสดีเพื่อนสมาชิกและท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ คลิปนี้จะเป็นการเก็บผักเบบี้ขาวหรือว่ากวางตุ้งบ็อกช็อตนะคะ ซึ่งจะมีมากหรือน้อยขนาดไหนไปติดตามมารับชมกันค่ะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ
ดูดูยอดนี้สิคะเพื่อนๆดูยอดนี้สิ โอ้โห ยอดนี้เป็นไงบ้างคะ ยอดนี้สุดยอดเลย อวบสวยมาก เนี่ยค่ะ ดูสิคะ สวยมากๆเลย ใบเขียวใบมันเลยค่ะ ดูก้านเลยค่ะ อวบมากเลยดูสิ อืม สุดยอด ผัดน้ำมันหอยนะคะ คงจะอร่อยมากๆเลย
การปลูกผักกวางตุ้งเบบี้ขาวบล็อกฉ่อด ทำได้ไม่ยากในประเทศไทยนะคะ วิธีการปลูกก้อยก็ทำคลิปไปแล้ว เดี๋ยวก็จะแปะไว้ในกล่องรายละเอียดด้านล่างค่ะ แต่ว่าคลิปนี้เราจะไปเก็บผักกันนะคะ
เดี๋ยวก็จะเก็บเลยนะคะสำหรับผักกาดในกระถางนี้ เพราะว่าต้นมันโตพอสมควรแล้ว ถ้าเราไม่เก็บ มันก็จะแก่แล้วก็ไม่อร่อย และที่สำคัญคือก็ไม่มีเวลาดูแลเขามากด้วยค่ะ ถ้าเราไม่เก็บเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีพวกหอยทากเนี่ยเห็นไหมคะ มันจะมากิน ผักที่เราปลูกไว้มันก็จะไม่ได้ผลผลิตเนาะ เราก็จะไม่ได้กิน ปลูกผักเราก็อยากจะกินค่ะ ก็เลยตอนที่เราเห็นว่ามันต้นมันพอที่จะเก็บได้แล้วก็ก็จะเก็บเลยนะคะ ไม่รอช้าค่ะ โอเค วัสดุในการเก็บของก้อยก็จะมีตะกร้าแล้วก็กรรไกรนะคะ กรรไกรคู่บุญเนี่ยแหละค่ะ จากร้านยี่สิบเนาะ เดี๋ยวก็ตัดกันเลยค่ะ ผักพวกผักดินก็จะปลูกน้อยลงหรือว่าจะดูแลไม่ค่อยปลูก เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยโดนหอยทากกินเห็นไหมคะ แล้วก็เด็ดออกไปเลย นี่ ไม่สวย เอาไปทำปุ๋ยนะคะ ไอ้พวกเนี้ย ส่วนใบอร่อยๆด้านบนก็จะเอาไว้กินเนี่ย อ่อนๆเลย ก็จะโชว์ให้ดูชัดๆ เป็นไงบ้าง ก้อย ก้อยก็พอใจนะคะ พอใจกับผลลัพธ์ของผักที่ก้อยปลูกเนาะ เพราะว่ามันไม่มีเพี้ยเลย นี่ สะอาดสวย แล้วก็ที่สำคัญก็คือ มันอ่อนแล้วก็หวานมากๆ ปลอดสารพิษด้วยค่ะ พอใจอยู่นะคะ ผัก ผักกาดนะคะ ผักกาดพวกเนี้ย บ็อกช็อตแบบเนี้ยค่ะ เขาจะค่อนข้างที่จะติดดิน ก็เลยมีดินข้างนอก อันนี้คือดินนะคะ ดินที่เรารดน้ำแล้วมันกระเด็นมาโดนใบ เวลาที่เรากินก็ควรที่จะล้างดีๆหน่อย เพราะว่ามัน มีพวกเศษดินเศษอะไรเงี้ยค่ะ ก็สวยดีนะคะ ไม่มีหนอนชอนใบด้วย เพราะว่าใช้พวกน้ำ เอ่อ น้ำพริก น้ำพริกแกงนะคะ ในการลดดูแล แล้วก็บวกกับน้ำส้มควันไม้ เนี่ย ไม่มี ไม่มีหนอนชอนใบเลย ใบสวยมาก เขียวด้วยมันด้วย ก้อยพอใจนะคะ เนี้ยค่ะ มันจะติดดินมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆดูสิ มันติดดินมาก มันก็จะมีพวกดินขึ้นมาเนาะเนี่ย เราต้องล้างดีๆเลย ใบนี้ก็จะไม่กินนะคะ เพราะว่ามันโดนหอยทากกินแล้ว เดี๋ยวจะเด็ดออก ใบนี้ก็ไม่กินเนาะ มันแก่ โอเค เด็ดออกสองใบค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ อ่อนๆ อร่อย อือหือ ผัดน้ำมันหอยนะ ไม่ต้องพูดเลยค่ะ อร่อยมาก หวานกรอบเลยค่ะ เก็บอีกเลย นี่ เอาออก หอยทากนะคะ หอยทากเร็วจริงๆ กินแบบ หืม โชคดีที่หอยทากกินต้นแบบว่าใบแก่ๆเนาะ เนี่ยค่ะ ใบสวยมาก ไม่มีหนอนชอนใบเลยนะ ใบสวยสวย มีแค่รอยโดนแมลงกัดนิดหน่อย เพราะว่าผักปลอดสารนะคะ สวยมากเลยค่ะ อ่า สำหรับสองกระถางที่ก้อยปลูกไว้ก็ได้ประมาณนี้นะคะ ผัดได้จานหนึ่งเนาะ โอเค
การปลูกบล็อกฉ่อยนะคะ จะยากตรงช่วงของการดูแลรักษา ในช่วงกำลังโตนี่จะมีพวกศัตรูพืชมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นหอยทาก เพลี้ย แล้วก็หนอนชอนใบค่ะ แต่วิธีการรักษาก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ก้อยก็ทำวิธีการรักษาไว้แล้ว ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถกดเข้าไปดูเข้าไปชมวิธีการปลูกได้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ